กับดักขังรักไร้ใจ บทที่ 4 ความใกล้ชิด ข้าหาไม่เจอ รอยเท้ามันหายไปก่อนถึงหน้าถ้ำ มันผู้ใดกล้าบุกรุกที่ของข้า มิน่า ตาข้างขวาข้าจึงกระตุกนัก เยี่ยหลงเสียงกร้าวราวตะคอก หันกลับมายืนจังก้าต่อหน้าสมุนนับสิบที่ยืนก้มหน้าด้วยท่าทางหวาดกลัว จะให้พวกข้าทำอย่างไรดี พวกโง่ต้องให้ข้าบอกหรือ ไม่ทันขาดคำ ฝ่ามือหนาก็ฟาดเข้าที่โหนกแก้มของคนร่างใหญ่สุดจนเซถอยหลังไป คนร่างผอมเกร็งผมเผ้ายาวรุงรังที่อยู่ถัดไปรับไว้ แต่ไม่ทัน จึงเสียหลักล้มไปด้วยกัน เยี่ยหลงก้มมองสมุนทั้งสองหมดท่า แล้วเผยรอยยิ้มเหี้ยมเกรียม ก่อนสั่งการเสียงกล้าวจนใบไม้บนต้นยังสั่นไหว ไปตามหามาให้ได้ว่ามันเป็นใคร หากไม่เจอไม่ต้องกลับมา ขอรับ แต่พี่ใหญ่ ข้าไม่เห็นมีผู้ใดเลย หรือว่า หนึ่งในสมุนเอ่ยเสียงสั่น พลันหลบตาวูบเมื่อเยี่ยหลงก้าวประชิด อย่ามาเถียง ไป ขอรับ ขอรับ สมุนทั้งหลายลนลานล่าถอย ก่อนหันหลังวิ่งแยกย้ายกันไปคนละทาง อาฝาน เรียกข้าหรือพี่ใหญ่ ชายร่างอ้วนตัวเล็กสุดในกลุ่มที่รั้งท้ายถามเสียงหวั่นใจ เออ เยี่ยหลงพลูลมหายใจก่อนกระดิกนิ้วเรียก เจ้าไม่ต้องไปอยู่รอที่นั่น ซุ่มดูต้นทางให้ข้า ถ้าเห็นท่าไม่ดีส่งสัญญาณเตือนข้าด้วย พี่ใหญ่จะเข้าไปด้านในหรือขอรับ ข้าว่าอย่าเลย เรื่องของข้า แต่ว่าข้าจะไปไหนไม่ใช่เรื่องของเจ้า อย่ามาสู่รู้ เยี่ยหลงตวาดซ้ำไม่พอ กระแทกเท้าเตะพื้นโคลนฉ่ำแฉะด้วยความขุ่นเคือง เท่านั้นเสี่ยวฝานก็ทรุดนั่งคุกเข่าลนลาน บุตรหัวหน้าหมู่บ้านถึงกับส่ายหน้าระอา ดวงตาสีน้ำตาลไหม้กรอกไปมาระแวดระวังทั่วบริเวณ เมื่อไม่เห็นสิ่งใดผิดปกติ ก็เร่งฝีเท้ารุดเข้าไปยังเนินดินที่ปกทึบด้วยต้นไม้ใหญ่ ปัดเถาวัลย์รกเรื้อที่ปกปิดทางเข้าปากถ้ำจนไม่ทันได้เห็นคนที่ยืนตัวลีบเกาะกิ่งไม้เหนือปากถ้ำ เยี่ยหยูเฟยตกตะลึงเมื่อมองตามพี่ชาย เห็นหวังลี่เฟิงกระโจนลงมาหลบหลังแผ่นหินซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ต้นนั้นอีกชั้นหนึ่ง แม้จะสงสัยในตัวบุรุษหนุ่ม แต่นางก็มิทันคิด จึงได้แต่ก่นด่าในใจ เจ้าบ้าบัณฑิตทึ่ม เด็กหนุ่มคิดหาทางหนีทีไล่ เพื่อนำพาอีกฝ่ายให้พ้นจากสายตาของพี่ชาย เพราะหากเยี่ยหลงเห็นบัณฑิตจอมสู่รู้ อาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับไปสอบจอหงวนถึงฉางอันได้ หวังลี่เฟิงย่องตามหลังเยี่ยหลงเข้าไปภายในถ้ำ หรืออันที่จริงคือโพรงขนาดเล็ก มีความสูงไม่เกิน8 เสี้ย ความกว้างของทางเดินใหญ่กว่ารอบมือโอบไม่มากนัก ผนังถ้ำเต็มไปด้วยน้ำหยด เพราะเหนือขึ้นไปเป็นธารน้ำตกขนาดเล็กที่ซ่อนเร้นจากสายตาผู้คน พื้นดินอ่อนยวบราวกับดินโคลน ตลอดทางที่ย่างก้าว ไม่มีทางเชื่อมอื่นใดอีก อีกทั้งยังกลิ่นอับชื้นและเฉอะแฉะ วังเวงเหน็บหนาวจนขนกายลุกชัน เยี่ยหยูเฟยค่อยๆก้าวตามไปอย่างระแวดระวัง เขาต้องรู้ให้ได้ว่าคนผู้นี้คือใคร เข้ามาด้วยประสงค์สิ่งใดกันแน่ แต่กว่าที่เยี่ยหยูเฟยจะรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า ก็ผ่านไปราวหนึ่งเค่อ เขายกหลังมือขึ้นปาดเหงื่อ อีกมือคลำทางเดินที่เริ่มแคบลงแคบลง อากาศภายในถ้ำหนาวสลับร้อนมากขึ้นทุกขณะ ยิ่งทำให้ครั่นเนื้อครั่นตัวอย่างที่ไม่เคยเป็น แสงสว่างที่ลอดลงมาตามรอยแยกของโพรง จนเห็นเงาร่างของหวังลี่เฟิง ก้มตัวเดินเป็นระยะ ด้วยความสูงเกือบถึงเพดาน บางช่วงต้องก้มลอดก็ยิ่งรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล หากเป็นคนธรรมดา ไม่มีวรยุทธ์ มีหรือจะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย หากเขาไม่ได้มาดี เย่หยูเฟยจะกระชากหน้ากากคนผู้นี้ให้จงได้ โดยไม่ทันตั้งตัว ร่างทั้งร่างพลันถูกกระชากเข้าไปในมุมมืด เย่หยูเฟยดิ้นขลุกขลัก แต่กลับถูกฝ่ามือใหญ่ตะครุบปากเอาไว้ จนไม่สามารถส่งเสียงได้ คนผู้นั้นอยู่ด้านหลัง มือหนึ่งปิดปาก อีกข้างรวบเอวเย่หยูเฟยเข้าหาตัว สองร่างแนบชิดในมุมมืด ใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นร้อนรดอยู่เหนือใบหู แล้วเย่หยูเฟยก็ต้องตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อรู้สึกถึงความเย็นเฉียบของวัตถุชนิดหนึ่งที่จ่ออยู่บนลำคอ หยุดดิ้น ห้ามส่งเสียง เสียงนั้นทุ้มและห้วน ไม่เหมือนทั้งหวังลี่เฟิงและเสียงพี่ชาย เย่หยูเฟยหยุดดิ้นทันที ครู่เดียวอีกฝ่ายก็ปล่อยมือ เขาจึงเอ่ยเสียงเบาราวกระซิบ เจ้าเป็นใคร เจ้าไม่ต้องรู้ คำตะคอกจากปากของคนผู้นั้น พร้อมรอยกดลึกบนลำคอ ทำให้แม้แต่กลืนน้ำลายยังยากยิ่งนัก นับเป็นครั้งแรกที่เย่หยูเฟยรู้สึกกลัวความเป็นความตายอย่างสุดชีวิต เจ้าต้องการสิ่งใด เหตุใดรุกล้ำเข้ามาที่นี่ ไม่ใช่เรื่องของเด็ก ข้าไม่ใช่เด็ก แต่ก็ยังไม่โต ดูจากที่อยู่ในมือข้านี่อะไร เย่หยูเฟยพลันตาลุกวาว ก้มมองตามคำบอก แล้วก็ต้องกรีดร้องเสียงหลง สารเลว เจ้ากล้าจับหน้าอกข้าเหรอ จับแล้วอย่างไร หน้าอกแบนราบเสียขนาดนั้น เจ้าเป็นสตรีเช่นใดกัน นี่เจ้ากล้าว่าข้าเหรอ ข้าพูดความจริง เฮ้ย เย่หยูเฟยอยากจะกรีดอีกหน เพราะอีกฝ่ายทำมือกำแล้วแบแบแล้วกำหน้าตาเฉย ก็จะให้มีอันใดเกิดขึ้นได้อย่างไรเล่า ในเมื่อร่างกายของเขาเป็นบุรุษ จะให้มีหน้าอกหน้าใจหรือก้อนซาลาเปาฟูเช่นสตรีก็หาได้ไม่ เจ้าคนปากพล่อย เยี่ยหยูเฟยสบถ แต่อย่างน้อยข้าก็ได้รู้ว่าเจ้าตัวหอมกรุ่นยิ่งนัก เฮ้ย ไอ้คนปากเสีย เยี่ยหยูเฟยตวาดเสียงกร้าว แต่กลับได้รับเสียงหัวเราะเบาๆราวขบขันตอบแทน ร่างเล็กกว่าอีกฝ่ายเกือบเสีย ทั้งศอกทั้งถีบร่างด้านหลังให้ถอยห่าง แต่คนผู้นั้นหลบหลีกพัลวัน หัวเราะเยาะหยัน ทั้งยังขยับมีดออกห่างลำคอ เยี่ยหยูเฟยรู้สึกถึงแรงกดที่ลำคอคลายลง จึงกระชับสันมีดสั้นที่บั้นเอว รั้งปลายแหลมของมันไปด้านหลัง แล้วจ้วงแทงสวนออกไปทันที นี่เจ้า เยี่ยหยูเฟยกดย้ำคมมีดอีกครั้งอย่างมั่นใจว่าไม่พลาดเป้า แต่สิ่งที่ได้คืนมากลับคือฝ่ามือแข็งแกร่ง ปัดเข้าที่ต้นแขนของเขาจนเซ ที่แท้คมมีดนั้นตวัดผ่านบั้นเอวอีกฝ่าย ฝังลงบนเถาวัลย์ในผนังแน่นจนดึงแทบไม่ออก ไม่ทันที่เยี่ยหยูเฟยจะได้ตั้งตัว ร่างสูงใหญ่ในเงามืดก็ใช้ฝ่ามืออีกข้างผลักเขาออกห่าง แต่เพราะทั้งมืดและลื่นทำให้เยี่ยหยูเฟยเสียหลัก ร่างเล็กกว่าอีกฝ่ายจึงกระเด็นชนผนัง ศีรษะกระแทกเข้ากับแง่งหินที่ยื่นออกมาจนทรุดลง ดีที่อีกฝ่ายรับไว้ได้ทัน แต่เยี่ยหยูเฟยก็หมดสติไปเสียแล้ว เจ้าเด็กน้อย เจ้าเด็กน้อย หวังลี่เฟิงร้องเรียกแผ่วเบา แต่พลันต้องเงียบเสียงลง เพราะได้ยินเสียงฝีเท้าจากด้านในโพรงถ้ำที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อาจจะเป็นเยี่ยหลงที่ได้ยินเสียงจึงย้อนกลับมา ไวเท่าความคิด บุรุษหนุ่มยุดร่างเล็กหลบหลังโพรงหินตรงส่วนเว้าของทางแยก ซอกเล็กแห่งนั้นเมื่อมีร่างของคนสองคนก็อึดอัดคับแน่นจนได้ยินแม้เสียงหัวใจเต้น แต่เยี่ยหยูเฟยที่หมดสติอยู่ในอ้อมแขนของเขามิได้ขัดขืนแต่อย่างใด ชั่วอึดใจเยี่ยหลงย่ำฝีเท้าผ่านไป หวังลี่เฟิงแทบลืมหายใจ สองมือรวบร่างเล็กกว่าไว้ในอ้อมแขน ร่างบอบบางในชุดหนังสัตว์ของเยี่ยหยูเฟยจึงชนเข้ากับแผงอกแกร่งของเขาจนรู้สึกร้อนวูบวาบ ร่างกายมักไม่โกหกเจ้าของของมัน อาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวนี้จากรสสัมผัสต่อคนผู้หนึ่ง บ่งบอกได้ว่าเยี่ยหยูเฟยที่ยังไม่ย่าง15 ปี แต่ก็มีร่างกายไม่ใช่เด็กๆอย่างที่เขาคิด ริมฝีปากอุ่นร้อนของเยี่ยหยูเฟยที่จรดลำคอของเขาแนบชิดจนรู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ ทำให้หัวใจกร้าวแกร่งของบุรุษหนุ่มผู้ไม่เคยรู้สึกรู้สมกับความใกล้ชิดผู้ใดเกิดสั่นไหวอย่างไม่เคยเป็น คล้อยหลังเยี่ยหลงไปไม่กี่อึดใจ บุรุษหนุ่มจึงแบกร่างอรชรในชุดกางเกงหนังสัตว์ออกมาจากหน้าถ้ำ พอเหลียวซ้ายแลขวาไม่เห็นผู้ใด จึงกระชับร่างเยี่ยหยูเฟยตรึงไว้กับแผ่นหลังของตน แล้วออกเดินต่อ สองมือเรียวเล็กค่อยๆห้อยตกลงข้างลำตัว โดยมีสองมือของเขาที่โอบกระชับตึงไว้แทน แปลกๆแฮะ มีบางสิ่งแปลก เหตุใดเขาจึงรู้สึกว่าเยี่ยหยูเฟยผู้นี้คลับคล้ายคลับคลาจะไม่ใช่สตรี หรือเพราะสัมผัสได้ถึงบางอย่าง ดวงหน้าซีดเซียวยามหลับสนิท ตกลงมาข้างไหล่ของเขา งดงามราวรูปวาด แพขนตายาวดำสนิทกระพริบถี่ตามแรงสั่นไหว แม้ยามโลหิตไหลเลอะข้างแก้มก็ยังน่ามอง เขามิอาจไม่เผลอใจให้เยี่ยหยูเฟยได้ หวังลี่เฟิงส่ายหน้าแรงๆ ไล่ความคิดบ้าบอที่วนเวียนในหัว เร่งฝีเท้าย่ำน้ำโคลนเฉอะแฉะ แต่ครั้นเดินต่อได้ไม่กี่ก้าว ก็พลันหลบวูบ พลิกตัววางร่างเล็กกว่าพิงโคนต้นไม้ใหญ่ แล้วลอบมองต้นเสียงสนทนาที่มากกว่าสองเสียงที่ได้ยินอยู่ไม่ไกล ข้าว่าหยูเฟยต้องมาหาพี่ใหญ่ที่นี่แน่ เจ้าว่าอย่างไรนะ นางหายไป ข้าหาตัวไม่เจอ นางอาจจะไปเที่ยวเล่นที่ทุ่งหญ้าหรือเปล่า แต่พี่ดูนี่ดิ รอยเท้าเล็กหน้าถ้ำนี้ย่อมไม่ใช่บุรุษ เยี่ยหลงเห็นดังนั้น ถึงกับใจกระตุกตวาดลั่น แล้วเหตุใดเจ้าไม่ดูนาง เจ้าปล่อยน้องข้ามาเพ่นพ่านได้อย่างไร วินหยางยืนตรงข้าม ก้มหน้าไหล่ตกผงกศีรษะแล้วบอก ข้าเอาปลาไปให้ป้าเชียนต้มซุปให้หวังลี่เฟิง มิคาด คล้อยหลังไม่นาน หยูเฟยก็หายตัวไป โธ่เว้ย เจ้ามันไม่ได้เรื่อง ข้าห้ามแล้วแต่พี่ก็รู้ว่าหยูเฟยดื้อขนาดไหน แต่เจ้าก็ควรห้ามปรามน้องข้าให้หนักแน่นกว่านี้ เจ้าก็รู้ว่าเหตุใดข้าจึงห้าม พี่หลงไม่เคยบอกข้านี่นา จะไปรู้ได้อย่างไรว่ามีอะไรซุกซ่อนอยู่ในนั้นเล่า แค่ได้ยินคำตอบ เยี่ยหลงก็ส่ายหน้า เตะเท้าเบาๆกับกอหญ้าด้วยความหงุดหงิด ดวงตาสาดส่องรอบบริเวณไปมาอย่างสังเกตการณ์ พลันฉุกคิดเหลียวมองไปทางปากถ้ำ แล้วหันมาคาดโทษอีกฝ่าย ฝากไว้ก่อนเถอะ ข้าค่อยมาชำระความกับเจ้า แต่ข้าว่า วินหยางแย้ง แต่พอเห็นอีกฝ่ายชักสีหน้าขึงตาใส่ ก็กลัวจนคอหด ข้าว่าป่านนี้หยูเฟยอาจจะกลับหมู่บ้านแล้วก็ได้นะพี่ คิดว่าข้าโง่หรือ เยี่ยหลงย้อนถาม พลันนึกได้จึงถามใหม่ แล้วไอ้หนุ่มนั่นอยู่ที่หมู่บ้านหรือไม่ คือว่า วินหยางอึกอัก จึงถูกผลักอกจนเซและล่ำละลักตอบ นางบอกว่าจะไปตามหวังลี่เฟิงที่ออกไปเดินเล่นท้ายหมู่บ้านขอรับ มิน่าเล่า เพราะไอ้หนุ่มนั่นแท้ๆ น้องข้าถึงกล้าขัดคำสั่งข้า เยี่ยหลงว่าจบ ก็สืบเท้ารวดเร็วไปหน้าปากถ้ำ วินหยางมองตามใจคอไม่ดีนัก นึกหวั่นกลัวสองพี่น้องทะเลาะกัน เพราะรู้นิสัยเยี่ยหลงดีว่ามุทะลุเพียงใด จึงรีบวิ่งตามไปหมายห้ามปราม แต่อีกฝ่ายไม่เพียงนำเลี้ยวไปไกลแล้ว ยังหันมาหงุดหงิดใส่สมุนที่ตามเข้ามาทีหลัง แบบไม่ได้เรื่องได้ราวเสียงดังลั่นป่า หวังลี่เฟิงพรูลมหายใจหนักหน่วง หลังชะเง้อมองทั้งหมดลับหายเข้าไปในโพรงถ้ำเรียบร้อย ก็หันมาที่เด็กหนุ่ม แล้วส่ายหน้าเบาๆ ตัวหนักยังกับบุรุษชนะแม่นางน้อย เขาบ่น แต่ก็รีบรุดเข้าช้อนเยี่ยหยูเฟยอุ้มขึ้น หมายจะแบกขึ้นหลัง แต่เพราะเริ่มฟื้นอยู่ในอาการสลึมสลือ พอถูกสัมผัสถึงเนื้อตัวจากชายหนุ่มที่มองเห็นเพียงเลือนราง ปฏิกิริยาต่อต้านของเยี่ยหยูเฟยก็เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว อย่ามาถูกเนื้อต้องตัวข้า เจ้าคนฉ้อฉล ลักลอบตามพี่ข้าเข้าไปเพื่อการใดบอกมา เยี่ยหยูเฟยว่าพลาง ผลักไส แต่หวังลี่เฟิงได้แต่โคลงศีรษะไปมาด้วยความรำคาญ จากที่คิดจะไม่เปิดเผยว่าเป็นตัวเองที่ทำให้นางถึงกับสลบเหมือด ก็จำใจต้องโกหกออกไป ข้าแค่หลงทางมา เผอิญเห็นพี่เจ้าเลยติดตามไปเท่านั้น ข้าไม่เชื่อเจ้าโกหก ไม่เชื่อก็เรื่องของเจ้าสิ ไปเถอะ ก่อนจะค่ำมืดพ่อเจ้าจะเป็นห่วง พูดจบเขาก็ออกเดินต่อ โดยมีเยี่ยหยูเฟยดิ้นรนอยู่บนหลัง หัวเจ้ามีเลือดออก รีบไปรักษาแผลเถอะ อย่าดื้อนักเลยเด็กน้อย เด็กน้อยหรือ เจ้ากล้าเรียกข้าเด็กน้อยอีกแล้วนะ เยี่ยหยูเฟยเค้นเสียงกร้าว แต่กลับไม่ได้คำตอบ พอตั้งสติได้ มือที่เกาะอยู่บนหัวไหล่อีกฝ่าย ก็สะบัดไปด้านหน้าโดยไม่คิดทันที โอ๊ย หวังลี่เฟิงอุทานลั่น เมื่อถูกฟาดฝ่ามือหนักหน่วงใส่ศีรษะ เป็นบ้าไปแล้วหรือเจ้าเด็กน้อย ฤดูหนาวปีหน้าข้าจะเต็ม15แล้ว อย่ามาว่าข้าเป็นเด็กนะ อย่างไรตอนนี้เจ้าก็เป็นเด็ก หวังลี่เฟิงเข็นเขี้ยวแต่ยังเดินต่อ ข้าบอกว่าไม่ใช่เด็ก เจ้าสามหาวนัก เย่หยูเฟยร้องลั่น พลันเงื้อมือหมายจะซ้ำ นี่เจ้าปล่อยข้า บัณฑิตหนุ่มเบี่ยงหลบก่อนตวาดลั่น ปล่อยก็ตกสิ เจ้าอยู่นิ่งๆได้หรือไม่เล่า ก็ปล่อยข้าสิคนเลว อีกตั้งไกลกว่าจะถึงหมู่บ้าน ข้าบอกว่าเดินเองได้ ปล่อย หนุ่มน้อยร้องลั่น ทั้งเตะทั้งถีบคนด้านหน้า หวังลี่เฟิงได้แต่เร่งฝีเท้าเพื่อกลับเข้าหมู่บ้านให้ทัน ก่อนเย่หลงจะออกมาเจอ แต่แทนที่จะเร็วกลับช้าลงมาก เพราะเย่หยูเฟยดิ้นรนสุดกำลัง ข้าจะฟ้องท่านพ่อว่าเจ้าทำร้ายข้า เจ้าเป็นพวกสอดแนมเข้ามาในหมู่บ้านเราแบบไม่น่าไว้ใจ ข้าจะให้ท่านพ่อลงโทษเจ้า ข้าไม่ได้ทำสิ่งใดผิดอย่ามากล่าวหา ข้าจะหาความผิดเจ้าให้เจอ เช่นนั้นถึงหมู่บ้านก่อนข้าจะให้เจ้าค้นสมใจ ก็ได้ หากข้าทำให้เจ้ากระเด็นออกจากหมู่บ้านข้าไม่ได้ อย่ามาเรียกข้าว่าเยี่ยหยูเฟยเลย เฮ้อ ข้าจะคอยดู หวังลี่เฟิงได้แต่หัวเราะในลำคอ เพียงเท่านั้นหมัดลุ่นๆก็พุ่งตรงเข้าใส่แผ่นหลังโดยไม่รั้งรอ อยากตายใช่หรือไม่ นี่แน่ เย่หยูเฟยพูดจบก็ทุบกำปั้นรัวๆ หวังลี่เฟิงหลบหลีกพัลวันร้องลั่น เด็กน้อย เจ้าจะบ้าหรือไง หรือว่าผีป่าเข้าสิงถึงได้บ้าบอเช่นนี้ เจ้ากล้าว่าข้า คนทึ่ม เจ้าแก่กว่าข้ากี่ปีกัน อย่างน้อยก็ 4-5 ปีล่ะ หวังลี่เฟิงเข็นเขี้ยว แล้วเร่งฝีเท้าเร็วขึ้น มิเช่นนั้นเขาคงตะบะแตก ได้ตีเด็กดื้อเป็นแน่ แต่เย่หยูเฟยยิ่งโมโหหนัก สัญชาตญาณนักสู้สั่งให้ไม่ยอมแพ้ แม้เถียงข้างๆคูๆไม่ได้อย่างใจ ก็ทุ่มหมัดเข้าใส่ สุดปัญญาที่บัณฑิตหนุ่มจะปกป้อง เท้าที่ก้าวว่องไวเพื่อไปให้ถึงก่อนที่เยี่ยหลงจะตามออกมาเจอ จึงเซไม่ตรงทาง และสะดุดเข้ากับรากไม้ที่ยึดโยงพื้นดินฉ่ำน้ำโผล่ขึ้นมาบังทางแทน เฮ้ย ร้องได้เพียงเท่านั้น ทั้งสองร่างก็พลันเสียหลักกลิ้งตกลงทางลาดเขา ทั้งเศษไม้ก้อนดินทรุดยวบ เพราะดินอ่อนใบไม้แห้งเกลื่อนพื้นเฉอะนอง หยาดฝนที่กำลังกระหน่ำลงมา โดยไม่ทันตั้งตัว ร่างเล็กกว่าก็ถูกพลิกขึ้นมาด้านหน้า มือแข็งแรงข้างหนึ่งของบัณฑิตหนุ่ม รวบเอวเย่หยูเฟยเข้าหา อีกข้างดันศีรษะทุยแนบอก ทั้งสองกลิ้งหลุนๆลงไป โดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ราวกับว่ามันเป็นหนทางที่ไร้จุดจบ พริบตาเดียวก็หล่นลงสู่หุบเหวลึกสลบแน่นิ่งไปด้วยกันทั้งคู่